สวัสดีครับ เรามากับรายการนาฏศิลป์ทำไมทำไมต้องนาฏศิลป์นะครับ เรามาจะถามเกี่ยวกับว่าคนเราเนี่ยคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับนาฏศิลป์บ้างนะครับ แล้วก็จะมีไกด์นะครับพาไปนะครับว่าทุกคนนั้นคิดยังไงบ้าง มาไปเลย
แล้ววันนี้นะครับเราก็มาอยู่กับคุณเคนนี่นะฮะสถาปัตย์อันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับผมแล้ววันนี้นะครับผมมีสองคำถามที่จะมาถาม กับเคนนี่คู่นี้นะฮะว่าทำไมต้องนาฏศิลป์ครับ
อ๋อคือนาฏศิลป์นะคะนาฏศิลป์เป็นอะไรที่ทำให้คนไทยมีวัฒนธรรมได้ดีขึ้นนะคะและทำให้คนไทยมีวัฒนธรรมที่สูงขึ้นค่ะ
โอ้โหเป็นคำตอบที่ดีมากครับสำหรับเคนนี่นะฮะและข้อที่สองที่เราต้องถามนะครับคิดว่านาฏศิลป์เนี่ยมีความสำคัญยังไงกับวัฒนธรรมไทยของเรา
นาฏศิลป์นะคะทำให้วัฒนธรรมไทยของเรามีความสวยงามมากขึ้นทำให้คนรู้จักประเทศเรามากขึ้นและทำให้มีวัฒนธรรมที่สวยงามมากขึ้นในประเทศเราค่ะ
ขอบคุณมากนะสำหรับคุณเคนนี่นะฮะเราไปดูความสัมภาษณ์ของคนต่อไปกันเลยดีกว่าครับ วันนี้นะครับผมตอนนี้นะฮะเราก็อยู่กับ นายนะฮะหรือเรียกอีกอย่างนึงก็เลือนนะครับผู้ที่ได้ฉายาว่าปากเหม็นที่สุดในห้องนะฮะแล้ววันนี้นะครับผมมีคำถามมาถามคุณเลือนแล้วผม คุณเลือนคิดยังไงครับกับ นาฏศิลป์ไทย
อืมก็สวยงามดีครับ
แค่นี้ครับขออธิบายเพิ่มเติมได้ไหมครับผม
ก็เป็นประเพณีวัฒนธรรมทำให้ไทยประเทศไทย ดูดีอืม
แน่นอนเขาไม่ใช่ประเทศไทยที่ดูดีแต่วันนี้ทำให้เลื้อนดูดีขึ้นด้วยครับผมขอขอบคุณคุณเลื้อนมากครับผมไปดูคนต่อไปครับ ตอนนี้นะฮะเราก็อยู่กับคุณฟิลนะครับผมสุดหล่อแห่งมอของเรานะครับ
สวัสดีครับอ้าวกล้องตัวนี้เหรอ
ไปก็อยู่นี่ เล่นมุกนะครับผมคุณฟิลน่ารักจริงๆครับ แล้ววันนี้นะผมมีคำถามที่จะมาถามกับคุณฟิลนะครับคุณฟิลคิดไงกับนาฏศิลป์ไทยครับผม
เออ ต้องบอกไว้ก่อนว่าผมเคยสัมภาษณ์อย่างนี้ครั้งหนึ่งแล้ว แต่ว่าที่ห้องของผมมันไม่เอาผมลงไปในซีดี โอ้ผมตอบได้เลวร้ายมาก แต่วันนี้ผมจะตอบดีๆ ก็คือนาฏศิลป์ไทยมันมีความสำคัญต่อประเทศไทยใช่ไหมเพราะถ้าไม่มีนาฏศิลป์ไทยเนี่ยก็คงไม่มีคนไทย ถ้าไม่มีคนไทยเนี่ยเนี่ยการขาดดุลการค้าของเอเชียเนี่ย มันก็จะเริ่มแย่ขึ้นไงพอการขาดดุลการค้าของเอเชียแย่ขึ้นเนี่ย ประเทศมันก็จะไม่มีแหล่งน้ำมันพอมันไม่มีแหล่งน้ำมันทำไงอ่ะ โลกแตก ครับผมขอบคุณครับ
สุดยอดผมกับความคิดเห็นของคุณฟิลนะครับจินตนาการสูงมากครับผมเรามาดูคนต่อไปกันครับสไปซ์เอี่ยมศิริลักษณ์ครับผมสไปซ์ครับโอ้โหเดี๋ยวนี้จูจีกับเบญญาภา นี่อาจารย์กับเบญญาภาครับผม
เขาอายเขาอายเขาอาย
เขาอายนะครับเดินไปแล้วครับเบญญาภาครับคุณไปครับวันนี้นะฮะแม้คุณจะเป็นควายเนี่ยผมก็ต้องถามนะครับว่า นาฏศิลป์ไทยคุณคิดยังไงครับกับนาฏศิลป์ไทย
ก็สำคัญครับเป็นเป็นรากฐานคนไทยครับ
ไปบอกเป็นรากฐานของคนไทยก็เหมือนกับข้าวที่เขาช่วยกันไถนะครับผม
วันเจนะครับ
ผมขอให้คุณไปช่วยขยายความกับคำว่านาฏศิลป์ได้ไหมครับผม
นาฏศิลป์ก็เรียกว่าเป็นการแสดงเหมือน การแสดงที่
หาไม่เจอว่ะเพลงนะ
โอเคครับไปตอบไม่ได้ไม่เป็นไรครับผมขอบคุณเบี้ยวเอ้ยขอบคุณไปมากครับผมต่อไปนะฮะ ใส่หูฟังอยู่นี่นะฮะเห็นสวยๆอย่างนี้แต่ความรู้ก็ ก็มีนิดนึงครับผม
โอ้พูดซะ
แล้ว ผมจะมาถามนะกับคุณบิงนะครับผมบิงครับคิดยังไงกับนาฏศิลป์ไทยครับผม
เออนาฏศิลป์ไทยก็ เป็นวัฒนธรรมอย่างหนึ่งของคนไทยค่ะ
โหบิงตอบได้มีความรู้นิดนึงมากครับผมและคนต่อไปนะฮะแม้เขาจะอยู่ในบึงแต่ก็ยังมีวัฒนธรรมของประเทศไทยครับผม คุณจิดาภานะฮะหรือเรียกอย่างว่าน้องเมจิไส้ตันนะครับผม น้องเมจิครับมีความคิดยังไงกับคำว่านาฏศิลป์ไทยครับ
นาฏศิลป์ไทยก็เป็นเอกลักษณ์ของคนไทยนะทำให้แบบเออต่างชาติมาชมอะไรอย่างนี้
ตอบตามฉัน
โอ้โหเสียงนะฮะน่ารักมากครับแต่ไม่เหมือนหน้านะถ้าปิดหน้านี่จะดูดีมากนะ คนหลังห้องครับนั่งฟังเพลงเปลี่ยวๆเศร้าๆอยู่นะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะทำให้เขาอารมณ์ดีนะฮะคุณยิมครับผมคุณยิมคิดยังไงกับคำว่านาฏศิลป์ไทยครับผม
ก็เป็นวัฒนธรรมไทยครับ
แล้วอะไรครับช่วยขยายความให้ผมฟังหน่อยได้ไหมครับ
ก็เป็นสิ่งที่ดีครับ เราควรรักษาไว้อย่างเช่นการรำอะไรเงี้ยครับ
อ๋อนักการเรานะครับผมยิ้มพูดได้ดีมากครับผม เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งนะฮะเราจะมีคนมาอยู่เต็มห้องเลยแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาถามกันต่อดีกว่านะครับ และตอนนี้นะฮะมีคนหนึ่งที่ผมอยากสัมภาษณ์มากครับผมคุณเซนครับคุณเซนครับคุณเซน
ครับครับ ครับได้ครับ
เออสักครู่นะครับ สักครู่นะครับเซนติดงาน และตอนนี้นะครับเข้มครับตอนนี้เข้มอยากอยากถ่ายมากเข้มเซียนครับผมเข้มคิดยังไงนะครับกับนาฏศิลป์ไทยครับ
นางรำสวยครับ
นางรำสวยครับเป็นคำตอบที่โอ้โห
เป็นคำตอบสุดท้ายไหมครับ
เป็นคำตอบสุดท้ายที่โดนใจผมมากนะฮะ โหวันนี้นะฮะเราก็มาอยู่กับชวินอยู่ประเสริฐนะเด็กเกรดสี่ของห้องเรานะครับผม และเป็นเด็กศิษย์เอกของท่านอาจารย์ไพศาลครับแล้ววันนี้นะครับผมมีคำถามที่จะมาถามชวินครับ
ครับ
ชวินคิดยังไงกับคำว่านาฏศิลป์ไทยครับผม
ส่วนตัวผมนะครับ ก็คิดว่านาฏศิลป์เป็นเรื่องธรรมดาครับผมไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ แต่พอได้เรียนแล้วเออก็ลึกซึ้งดี มีอะไรที่มันแบบลึกลับต้องแบบ ค้นคว้าอะไรพวกนี้ครับ ก็น่าสนใจดีครับ
ชวินตอบได้ลึกซึ้งจนคนไทยทั้งประเทศน้ำตาจะร่วงแล้วฮะตอนนี้ขอขอบคุณชวินมากครับผม คนต่อไปที่เราจะสัมภาษณ์นะฮะเป็นคนโหวกเวกโวยวายแห่งห้องนะฮะ น่ารำคาญมากครับอ้าวเซนครับสวัสดีครับผม วันนี้นะฮะผมจะมาสัมภาษณ์เซนนะฮะเกี่ยวกับนาฏศิลป์ไทยเซนคิดยังไงกับคำว่านาฏศิลป์ไทยครับ
นาฏศิลป์ไทยนะครับ เป็นนาฏศิลป์ที่มีมาช้านานนะครับ เป็นวัฒนธรรมของเราเลยนะครับ ฉะนั้นเราต้องรักษามันไว้นะครับ นะครับ ก็ก็ผมก็อย่างที่ได้ยินเมื่อกี้ครับโวกเวกโวยวายก็มีบ้างครับ แต่ความเกมขอยกให้กับเคนนี่คนเดียวครับ
ขอบคุณมากครับเซนนะที่ชมผมว่าเกียร์นะครับผมไปดูกับคนต่อไปกันเลยดีกว่านะครับผม เฮ้ยวันนี้นะฮะเราก็อยู่กับนักร้องแห่งวงดูนะครับผมชาสุดหล่อครับผม ชาครับวันนี้นะเคนนี่มีคำถามนะฮะจะมาถามชาครับชาคิดยังไงกับคำว่านาฏศิลป์ไทยครับผม
ก็ นาฏศิลป์ไทยนะครับก็ผมคิดว่า เราเรียนไปครับก็ได้ใช้ไหมอ่ะผมว่า มันก็มีบ้างนะแต่มันก็ไม่เยอะ เอาจริงๆแล้วก็ ไงอ่ะนาฏศิลป์ไทยอ่ะ นาฏศิลป์ไทยอ่ะก็นาฏศิลป์ไทยอ่ะ
โอเคครับแทนได้ความหมายว่านาฏศิลป์ไทยก็คือนาฏศิลป์ไทยครับและคนต่อไปครับ
ครับนาฏศิลป์ไทยครับ นาฏศิลป์ไทยครับ
คุณซีครับผมเด็กเรียนเก่งอีกคนหนึ่งของห้องเรานะครับซีครับมีความรู้มากมายนะฮะและผมวันนี้ได้จะมาถามซีเกี่ยวกับความรู้ในนาฏศิลป์ไทยของว่าคุณ ซีคิดยังไงครับกับคำว่านาฏศิลป์ไทยครับผม
เฉยๆครับ เฉยๆครับ
ซีเฉยๆครับซีเป็นคนเฉยๆนะครับผม ซีครับแล้วถ้าสมมติว่าให้คุณซีขึ้นไปเต้นนาฏศิลป์ไทยบนเวทีอย่างเงี้ยคุณซีจะอายไหมครับ
ก็ ก็ คงอายแล้วครับเพราะว่ามันไม่เคยทำมาก่อน
โอ้ยไม่อายหรอกมึงอ่ะ
ซีไม่เคยทำมาก่อนครับแม้ลีลาเต้นไม่ดีแต่ลีลาบนเตียงซีน่าจะเด็ดครับผม
มึงมีเหี้ยให้เสียแล้ว
รอรอดูกับคนต่อไปเลยดีกว่าครับผมแล้วตอนนี้นะครับผมเราก็อยู่กับอาจารย์ชลธิชาสุดสวยแห่งห้องวิทย์ของเรานะครับอาจารย์ชลธิชาวันนี้ผมมีคำถามจะถามอาจารย์ชลธิชาอาจารย์ชลธิชาให้ความคิดเห็นยังไงกับนาฏศิลป์ไทยครับผม
นาฏศิลป์ไทยนะคะก็มีการแสดงมีศิลปวัฒนธรรมนะคะก็มีทั้งดนตรีไทยซึ่งดนตรีไทยก็เป็นเอกลักษณ์ประจำชาติไทยเลยนาฏศิลป์ไทยก็เป็นความภูมิใจของประเทศไทยนะคะเราต้องช่วยกันทำนุบำรุงต้องช่วยกันสืบสานวัฒนธรรมไทยให้มีคงอยู่ต่อไปค่ะ
โอ้โหตอบแบบนี้ผมว่าอาจารย์ไม่ต้องสอนวิทย์แล้วครับอาจารย์เป็นสอนนาฏศิลป์แล้วครับผม และจากความคิดเห็นทั้งหมดนะฮะที่เราได้สรุปมาจากท่านอาจารย์และคนทั้งห้องนะครับ ก็สรุปได้ว่าเราควรที่จะรักษาวัฒนธรรมไทยนะครับเพราะว่าวัฒนธรรมไทยเป็นอะไรที่ หาดูได้ยากครับแล้วก็เป็นมีคุณค่ามากต่อประเทศไทยของเรานะครับผม ขอจบรายงานเพียงเท่านี้ครับผม